ก็จะมีปลา Northern Pike หนึ่งตัวนะครับ ปลา common carp หนึ่งตัว แล้วก็ปลา mirror carp หนึ่งตัว แล้วก็เทนนะครับ ปลาเทน แค่นี้หมายทุกคนดู โอ้โห ตัวแรกก็เป็นกุ้งเลยครับ มีใครตกได้ไหมทุกคน มีกุ้งเลย โอ้โหเอามาย่างกินไหมครับ สวัสดีน้องๆ หนูๆ ชาว Fishing Planet ทุกคนนะครับ ที่มาเจอกับน้าดำทางช่อง Triple S W สองแปด กันนะครับ วันนี้น้าก็จะพาทุกคนไปล่าภารกิจสายฟรีกันนะครับ ทุกคนอย่าไปเข้าอีเวนต์นะครับ อีเวนต์จะเสียเหรียญนะครับ ต้องมา Exploring นะครับ ตรงนี้นะทุกคน เราก็จะไปดูนะครับว่าภารกิจคืออะไรนะครับ เราก็จะไปที่บ่อเลสนี่วิลล่านะครับ ภารกิจมีสี่อย่างเองทุกคน ก็จะมีปลา Northern Pike หนึ่งตัวนะครับ ปลา common carp หนึ่งตัว แล้วก็ปลา mirror carp หนึ่งตัว แล้วก็เทนนะครับ ปลาเทน แค่นี้ครับ เรากดรับไปเลยครับ ภารกิจง่ายๆเดี๋ยวน้าพาลุยเองนะครับ ไปที่บ่อเลสนี่วิลล่านะครับ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกันด้วยนะครับทุกคน และนี่ก็คือ common carp นะครับ ตัวที่เราจะไปเอา แล้วก็มาตัวนี้นะครับ mirror carp นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เราก็จะไปล่าปลา Northern Pike ต่อนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวอื่นไปไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นเทนนะครับ นี่ครับตัวสุดท้ายของเรานะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นเหยื่อที่น้าจัดเซตไว้นะทุกคนนะ เบ็ดก็จะเป็นเบ็ดฮุกเบอร์สองนะครับ เบ็ดธรรมดาเด้อทุกคนเด้อ เบ็ดซองสีดำๆนะครับทุกคนนะเลสนี่วิลล่าเนาะทุกคนเนาะ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะตกอยู่ที่หมายแรกเลยทุกคน เอาหมายแรกให้ทุกคนดูเลยนะครับ เราไม่ต้องไปไกลนะครับ พอเขาเข้ามาปุ๊บ อยู่ตรงไหนก็ตกตรงนั้นเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้เราก็เข้าไปเลยครับ นี่นะทุกคน ใช้เหยื่อตามที่น้าใช้ได้นะทุกคนนะ เดี๋ยวน้าจะขึ้นมาให้ทุกคนดู โอ้โห ตัวแรกก็เป็นกุ้งเลยครับ มีใครตกได้ไหมทุกคน มีกุ้งเลย โอ้โหเอามาย่างกินไหมครับ นี่นะครับ มาดูตัวแรกของเรานะครับ มา ปึ้ง ได้แล้วครับ ตัวแรกครับ common carp นะครับ ติดเหยื่อของน้าคือเหยื่อข้าวโพดนะครับ นี่ครับ โอ้ย ได้เหรียญมาด้วยทุกคน มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ เหลืออีกสามตัวเท่านั้นเองนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ตกง่ายนิดเดียวครับ บ่อนี้ไม่กว้างครับ เราตกแค่สามจุดเท่านั้นเองนะครับ มาครับ มาดูเหยื่อตัวที่สองนะครับ อืมได้อีกแล้วครับ Northern Pike ทุกคน ติดเหยื่อนะเป็นเหยื่อ small minnow นะครับ นี่นะครับ สนอม small minnow นะครับปลาสร้อยห้าตัวนะครับ มาหมายที่สองกันเลยนะครับทุกคน นี่คือจุดหมายที่สองเราอยู่แค่สองหมายก็น่าจะได้แล้วนะครับ ปลาแค่สี่ตัวเองเนาะทุกคนเนาะ มาดูกันครับ อ้าวเข้าแล้วครับ เข้าเหยื่อฝอยแล้วครับ อือหือมาจริงๆครับ เหยื่อฝอยสีแดงของน้านะครับนี่เจ้าเทนนะครับโอ้โห เฮ้ยตัวนี้เรายังไม่ได้ด้วยสิครับ น่าจะได้เหรียญเพิ่มนะครับทุกคน ดูครับ นี่นะครับเจ้าเทนนี่นะครับ คือ ปึ้งได้เหรียญจริงๆครับครบแล้วครับ บ่อนี้ก็ได้ ครบเลยครับ ก็จะเหลือปลาที่เราได้นะครับแต่ยังไม่ถึงไซส์มันนะครับไซส์ trophy นะครับ ตัวหนึ่งนี่นะครับตัวนี้เนาะ ตัวนี้เหลือไซส์ trophy ครับ ตัวนี้ก็จะเหลือ trophy เหมือนกันครับเหลือแค่สองตัวโอ้ยเดี๋ยวน้ามาเก็บครับ เก็บเอาให้ได้ปลาครบทุกตัวในบ่อนี้นะครับมาดูตัวสุดท้ายกันนะครับ อ้าวติดลูกบอลครับตัวสุดท้ายครับ นี่ครับ ติดลูกบอลเนาะทุกคน มาแล้วครับ มิลเลอร์ครับนะครับได้แล้วครับตัวสุดท้ายครับเป็นยังไงกันบ้างครับแป๊บเดียวครับมาล่าภารกิจกันง่ายนิดเดียวมาทำตามน้าเนี่ยครับนี่เราก็จะได้ตังค์แล้ว หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็หนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็จะได้เหยื่อมาฟรีด้วยนะครับนี่ครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ